แล้วก็เปรียบเทียบชีวิตที่หรูหราอู้ฟู่ของคน ล่าสุดครับคุณผู้ฟัง เรื่องราวของการลุกฮือครั้งใหญ่ของคนรุ่นใหม่ในเนปาลที่ทำให้รัฐบาลถึงกับพังครืนลงมาทั้งคณะเลย ตอนนี้ไปกันใหญ่แล้ว ประชาชนประท้วงอย่างหนัก มีการเผาทำลายอาคาร ทำร้ายนักการเมือง คือเดือดมากจริง ๆ ก่อนที่เรื่องราวจะบานปลายขนาดนี้ มันมีที่มาที่ไปอย่างไร และจุดเปลี่ยนอะไรที่ทำให้คนรุ่นใหม่จำนวนมหาศาลต้องลุกขึ้นมาสู้ถึงขนาดที่ต้องล้มรัฐบาล และที่สำคัญที่สุด เราจะพาไปดูว่าเหตุการณ์แบบนี้มีโอกาสจะเกิดขึ้นที่เขมรได้หรือไม่ เพราะปัญหาที่นั่นก็ดูจะคล้ายคลึงกันเหลือเกิน
อือหือ งั้นมาเริ่มที่เรื่องแรกกันเลยค่ะ กับที่มาที่ไปของการประท้วงรุนแรงในเนปาล
ที่มาที่ไปเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเดียวนะครับ มันเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายของความโกรธที่สั่งสมมานาน จุดเริ่มต้นจริง ๆ มันต้องย้อนไปตั้งแต่ปลายปี 2567 เมื่อศาลฎีกาของเนปาลมีคำสั่งให้บรรดาแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียทั้งหลาย ไปขึ้นทะเบียนกับกระทรวงการสื่อสาร เพื่อให้รัฐบาลสามารถตรวจสอบเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมได้ แต่ไอ้ที่บอกว่าไม่เหมาะสมเนี่ยมันก็แล้วแต่จะตีความกันไปใช่ไหม
เหมือนรัฐบาลเตรียมจะควบคุมสื่อออนไลน์เอาไว้ในกำมือตั้งแต่ตอนนั้นแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ แต่ตอนนั้นมันยังไม่เกิดอะไรขึ้นเป็นชิ้นเป็นอัน จนเวลาล่วงเลยมาเกือบจะครบ 1 ปีในช่วงเดือนสิงหาคม 2568 ทางกระทรวงก็ออกมาประกาศกำหนดเส้นตายแบบเร่งด่วน ให้เวลาแค่ 7 วันเท่านั้น ให้ทุกแพลตฟอร์มมาขึ้นทะเบียนให้เรียบร้อย ถ้าไม่มาก็เตรียมตัวโดนแบนได้เลย แต่พวกแพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่อย่าง Facebook Instagram รวมทั้ง X และ YouTube ก็ไม่ได้มาขึ้นทะเบียนตามที่รัฐบาลสั่ง รัฐบาลเนปาลก็เลยจัดหนักจัดเต็มแบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียไปทีเดียวถึง 26 แพลตฟอร์มเลย ทีนี้ความวุ่นวายมันก็เลยเริ่มขึ้น
อ๋อ
นี่มันเหมือนกับมีคนมาปิดปากคนเนปาลกว่า 14 ล้านคนในชั่วข้ามคืน การประท้วงมันเริ่มตั้งแต่วันที่ 8 กันยายน 2568 ก็คือไม่กี่วันหลังจากที่โดนแบนนั่นแหละครับ มันลุกลามใหญ่โตอย่างรวดเร็วมาก แต่ต้องบอกว่าการแบนโซเชียลมีเดียมันก็เป็นแค่จุดที่ทำให้คนออกมาเดินบนถนน สิ่งที่ทำให้มันปะทุขึ้นมาจริง ๆ คือความโกรธที่สั่งสมมาเป็น 10 10 ปี ซึ่งผมคิดว่ามันมีอยู่ 3 เรื่องด้วยกัน
ค่ะ
เรื่องแรกที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องลูกท่านหลานเธอ มันเป็นกระแสที่มาแรงมากบนโลกออนไลน์โดยเฉพาะใน TikTok และ Reddit คนเนปาลเขาเอาภาพและวิดีโอของลูกหลานบรรดานักการเมืองและคนใหญ่คนโตมาโพสต์ให้ดูกัน แล้วก็เปรียบเทียบชีวิตที่หรูหราอู้ฟู่ของคนพวกนี้ ที่เอาเงินภาษีของประชาชนไปใช้จ่ายอย่างไม่คิด กับชีวิตที่ยากลำบากของคนส่วนใหญ่ในประเทศ ซึ่งรายได้เฉลี่ยของคนเนปาลต่อคนต่อปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 50,000 บาทเท่านั้นเอง
โอ้โห มันทำให้เรื่องคอร์รัปชันกลายเป็นเห็นได้ชัดขึ้นเลยค่ะ คนเลยยิ่งโกรธแค้น
ใช่เลยครับ กระแสมันดังมากมีวิดีโอหนึ่งใน TikTok ที่มียอดวิวมากกว่า1ล้าน3แสนครั้งเลย แล้วตอนที่รัฐบาลสั่งแบนโซเชียลมีเดียเนี่ยมันก็ดันเป็นช่วงที่กระแสนี้กำลังพีคพอดีแก คนก็เลยรู้สึกว่ารัฐบาลพยายามที่จะปิดปากพวกเขา เพราะกลัวว่าความลับเรื่องทุจริตจะถูกแฉออกมา นี่คือเชื้อเพลิงชั้นดีเลย ส่วนเรื่องที่ 2 ก็คือปัญหาเศรษฐกิจและความล้มเหลวของรัฐบาล อัตราการว่างงานของคนหนุ่มสาวในเนปาลเนี่ยสูงถึงกี่เปอร์เซ็นต์ คนรุ่นใหม่เขาเห็นว่ารัฐบาลไม่สามารถสร้างงานและโอกาสดีๆให้กับพวกเขาได้เลย แล้วเนปาลเองก็มีปัญหาความไม่มั่นคงทางการเมืองมานานมาก ตั้งแต่ปี 2008 เนี่ยมีการเปลี่ยนรัฐบาลไปแล้ว 13 ชุด มันเลยสร้างความรู้สึกให้ประชาชนว่าถูกชนชั้นการเมืองทรยศหักหลังซ้ำแล้วซ้ำเล่า
แล้วเรื่องที่3ล่ะคะ มีอะไรที่ทำให้สถานการณ์มันเลวร้ายได้อีก
เรื่องที่ 3 นี่ก็คือการรับมือกับผู้ประท้วงที่รุนแรงของรัฐบาล ตอนแรกผู้ประท้วงก็แค่รวมตัวกันในกาฐมาณฑุ แต่ตำรวจก็ใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด ทั้งแก๊สน้ำตา กระสุนยาง ปืนฉีดน้ำแรงดันสูง และมีรายงานจากหลายสำนักว่ามีการใช้กระสุนจริงด้วย ซึ่งก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปถึงอย่างน้อย 19 คนในวันแรกของการประท้วงเลย การกระทำที่รุนแรงของตำรวจนี่แหละที่ยิ่งไปเติมเชื้อไฟให้มันลุกลามหนักขึ้นไปอีก
เข้าใจแล้วค่ะ ความรุนแรงนี่มันลามหนักเลยนะคะ มีบ้านรัฐมนตรีโดนเผาด้วย
จริงครับ วันที่ 9 กันยายน 2568 วันรุ่งขึ้นเลยหลังจากที่มีผู้เสียชีวิต ผู้ประท้วงก็ไม่ยอมหยุด แม้ว่ารัฐบาลจะประกาศเคอร์ฟิวแล้วก็ตาม พวกเขาบุกไปวางเฟืองบ้านพักส่วนตัวของนายกรัฐมนตรี KP ชามาโอลี แล้วก็บ้านของรัฐมนตรีกระทรวงการสื่อสาร ปริทวี สุภวาคุรุงด้วย แล้วก็ยังไปปาหินใส่บ้านของรองนายกรัฐมนตรี วิษณุเปาเดล
แล้วที่บอกว่าผู้ประท้วงโยนรัฐมนตรีลงแม่น้ำล่ะคะ
เรื่องนี้เป็นรายงานจากพอร์ทัลข่าวคาบาฮับซึ่งเป็นแหล่งข่าวในเนปาลแต่ก็ไม่มีการยืนยันจากแหล่งข่าวอื่นๆที่น่าเชื่อถือเลยครับสิ่งที่ยืนยันได้คือบ้านของรองนายกวิษณุเปาเดลโดนปาหินใส่แต่ก็ไม่มีรายงานว่าเขาเสียชีวิตจากการถูกกระทำแบบนั้นอย่างไรก็ตามมีรายงานอีกฉบับหนึ่งจากคาบาฮับที่บอกว่าภรรยาของอดีตนายกจลนาถขนาวเสียชีวิตจากเหตุเพลิงไหม้บ้านระหว่างการประท้วง
อ๋อ แล้วเรื่องที่นักโทษ 1,500 คนหนีออกมาจากเรือนจำนี่มันยังไงคะ
นี่แหละจุดพีคเลยครับ มีผู้ประท้วง Gen Z ที่บุกเข้าไปในเรือนจำหน้าคู่ เป้าหมายของพวกเขาไม่ใช่การปล่อยตัวนักโทษทุกคน แต่เป็นการปล่อยตัวบุคคลสำคัญคนหนึ่งออกมา นั่นก็คืออดีตรองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรครัสตรียสวตันตระปาร์ตี้หรือ RSP ชื่อว่าราวี ลามิชาเน่เขาโดนคุมขังในคดีฉ้อโกง แต่คนรุ่นของการต่อต้านการคอร์รัปชันเป็นผู้นำที่สะอาดสะอ้านและเป็นทางเลือกที่เด็ดขาดกว่าพวกนักการเมืองเก่าๆ
ค่ะ
พอปล่อยออกมาแล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่น่าตกใจตามมา เจ้าหน้าที่ตำรวจที่คุมเรือนจำต่างพากันละทิ้งหน้าที่ทำให้มีนักโทษอีกกว่า 1,500 คนฉวยโอกาสแหกคุกตามออกมาด้วยอำนาจของรัฐมันพังครืนลงมาหมดแล้วครับและกลุ่มผู้ประท้วงก็ไม่ได้เป็นแค่กลุ่มคนที่วุ่นวายไร้ผู้นำอีกต่อไปแต่พวกเขากลายเป็นกระบวนการที่มีเป้าหมายทางการเมืองที่ชัดเจนแล้ว
แหม่ พอเห็นเหตุการณ์ในเนปาลแบบนี้ก็นึกถึงกัมพูชาเลยนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องการจำกัดสื่อออนไลน์คล้ายๆกัน จะมีโอกาสเกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันไหมคะ
คิดถูกเลยครับหลายอย่างมันคล้ายคลึงกันมากปัญหาการทุจริตในเขมรก็หนักหน่วงพอๆกับในเนปาลเลยรายงานล่าสุดเมื่อปี 2568 บอกว่าเขมรได้คะแนนความโปร่งใสแค่ 21 คะแนนจาก 100 คะแนนและก็ตกไปอยู่อันดับที่ 158 จากทั้งหมด 180 ประเทศแถมยังมีข่าวฉาวเรื่องการคอร์รัปชันออกมาเป็นระลอกเลยมีการติดสินบน 174,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 27 ล้านบาท เพื่อแลกกับการปล่อยตัวอาชญากร แล้วก็ยังมีคดีฉ้อโกงอสังหาริมทรัพย์ที่มูลค่าสูงถึง 200 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 7,400 ล้านบาท ที่มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
หนักเลยค่ะ ไหนจะเรื่องการควบคุมสื่ออีก
ใช่เลยครับเขมรเขาก็หนักไม่แพ้เนปาล รัฐบาลเนปาลเพิ่งมาแบนทีหลังจนกลายเป็นจุดแตกหัก แต่รัฐบาลเขมรเนี่ยเขาลงมือควบคุมสื่อออนไลน์แบบเชิงรุกและทำมานานแล้ว พวกเขามีกฎหมายที่เรียกว่าประตูอินเทอร์เน็ตแห่งชาติ ที่บังคับให้การรับส่งข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตทั้งหมดในประเทศต้องผ่านหน่วยงานของรัฐ ซึ่งมันทำให้รัฐบาลเนี่ยสามารถสอดส่อง และปิดกั้นข้อมูลได้ตามอำเภอใจเลย
แบบนี้ก็แทบจะไม่มีช่องทางให้ประชาชนไปเคลื่อนไหวได้เลยนี่ค่ะ
นั่นน่ะสิครับ แล้วนอกจากเรื่องคอร์รัปชันและการควบคุมสื่อแล้ว คนหนุ่มสาวในเขมรก็มีปัญหาใกล้เคียงกับคนเนปาลเลย ที่ต้องเผชิญกับความยากจน ต้องย้ายถิ่นฐานไปทำงาน และการขาดโอกาสทางการศึกษา ที่สำคัญคือเขมรต้องสูญเสียปัญญาชนไปจำนวนมหาศาลในช่วงยุคเขมรแดง ซึ่งปัญหาการขาดแคลนแรงงานมีทักษะ มันก็ส่งผลกระทบมาถึงคนรุ่นใหม่ในทุกวันนี้
อ๋อเขมรเนี่ยมีความเปราะบางเหมือนกับเนปาลทุกอย่างเลยนะคะ แต่ยังไม่เกิดการประท้วงใหญ่ ๆ ขึ้นเลย
อันนี้คือความแตกต่างเลยครับ ถ้าเนปาลคือประเทศที่มีระบบการเมืองแบบหลายพรรคแต่เปราะบาง เขมรคือรัฐที่มีพรรคเดียวครองอำนาจมายาวนานอย่างฮุนเซนนี่แหละ รัฐบาลเขมรได้ทำลายพรรคฝ่ายค้านและคู่แข่งทางการเมืองอย่างเป็นระบบ โดยมีการยุบพรรคฝ่ายค้านหลักไปแล้วถึง2พรรค ผู้นำฝ่ายค้านหลายคนก็ต้องลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศ หรือไม่ก็โดนตัดสินจำคุกตลอดชีวิต ซึ่งมันต่างจากเนปาลที่ยังพอมีช่องให้ผู้นำอย่างราวี ลามิชาเน่มาเป็นแกนนำการประท้วงได้
เหมือนเขาจะกำจัดพวกที่จะเป็นแกนนำการประท้วงไปหมดแล้วสินะคะ
ใช่เลยครับ การปราบปรามของรัฐบาลเขมรเขาเป็นไปในเชิงรุก ไม่ได้รอให้คนมาประท้วงก่อน แล้วค่อยปราบแบบเนปาล รัฐบาล